กระดาษฉนวนที่ผลิตจากเยื่อไม้แท้มีประโยชน์อย่างไร ในโลกของเทคโนโลยีไฟฟ้า วัสดุหนึ่งที่ดูธรรมดา แต่กลับมีบทบาทอย่างมหาศาล คือกระดาษฉนวน และคุณรู้หรือไม่ว่า กระดาษฉนวนที่ดีที่สุดในโลกหลายชนิด ล้วนผลิตจากเยื่อไม้แท้ธรรมชาติ ไม้แท้ไม่ใช่แค่เรื่องของความแข็งแรง แต่คือความบริสุทธิ์ โครงสร้างเส้นใยธรรมชาติของมัน ปราศจากสิ่งเจือปนที่นำไฟฟ้า เมื่อนำไปใช้ในหม้อแปลงไฟฟ้า กระดาษจากเยื่อไม้แท้ จึงสามารถรับแรงดันไฟฟ้าสูงได้ดี ดูดซึมน้ำมันฉนวนได้อย่างยอดเยี่ยม และช่วยให้ระบบไฟฟ้าทำงานได้อย่างปลอดภัยตลอดเวลา นอกจากจะทนทานยังทนความร้อนได้สูง และนอกจากนี้มันคือวัสดุจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ย่อยสลายได้ และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เพราะธรรมชาติไม่เพียงแค่สร้างสิ่งที่สวยงาม แต่ยังสร้างอนาคตให้พลังงานของโลกได้อย่างยั่งยืน กระดาษฉนวนจากเยื่อไม้แท้ เบื้องหลังความปลอดภัยของพลังงานไฟฟ้าที่เราใช้ทุกวัน และถ้าคุณมองหากระดาษฉนวนไฟฟ้าคุณภาพสูง บริษัท UMANG BOARDS BKK จำกัด เป็นผู้นำเข้า และจัดจำหน่ายวัสดุหม้อแปลงไฟฟ้าคุณภาพสูง ครบวงจรในกลุ่มกระดาษฉนวนเช่น กระดาษฉนวนหม้อแปลงไฟฟ้าแบบแผ่น หรือ กระดาษฉนวนหม้อแปลงไฟฟ้าแบบม้วน เป็นต้น ท่านที่สนใจสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก สาม ศูนย์ สาม สอง สอง ศูนย์ หรือดูรายละเอียดที่ UMANG BKK ดอท คอม ครับ